สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าจะพามา บำรุงต้นเป็ปเปอร์มินต์นะคะ เป็นสมุนไพรฝรั่งนะคะเปปเปอร์มินต์กลิ่นหอมค่ะ อันนี้ย่าจ๋าชำในกระถางดินไว้นะคะ แบบว่าตัดยอดแล้วเสียบชำเลยนะคะ มันก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ก็คือเขาติดรากแล้วค่ะ ตอนนี้ไอ้ต้นที่ไม่ติดเขาก็จะตายไปนะคะ มันมีอยู่2กระถางค่ะ อันนี้เขาก็มีแบบว่าตายบ้างนะคะ ติดอยู่สามยอด อันนี้ก็ติดอยู่5ต้น อันนี้ติดน่าจะติดทุกต้น อันนี้ย่าจ๋าก็พรวนดินนะคะ ก็ตอนแรกที่ชำก็คือใช้ประมาณว่าเป็นดินค่อนข้างที่จะเป็นดินทราย เพื่อที่จะให้เขารากเขาติดนะคะ อันนี้ย่าจ๋าพอเขาติดแล้วย่าจ๋าจะมาบำรุงนะคะ ก็คือพรวนดิน เสร็จย่าจ๋าก็จะใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกของย่าจ๋าสูตรดินที่ย่าจ๋าปรุงไว้นะคะ สูตรดินทั่วสูตรดินที่ย่าจ๋าทำ ทุกรอบนะคะ ที่ทำไปก็จะเป็นสูตรเดียวกันหมดไม่ใช่สูตรเดียวกันหมดค่ะ ก็ส่วนมากก็จะมีส่วนผสมของพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอยู่แล้ว นะคะ ก็จะเอามาบำรุง อันนี้ก็คือมาพรวนดินให้เขาเพราะว่ารากเขาติดแล้วค่ะ ที่จริงการชำมันมีได้หลายวิธีนะคะ เอาไปชำใส่ถาดหลุมเล็กๆก็ได้ กระถางเล็กๆก็ได้ แต่ย่าจ๋าแบบ เหมือน <laughs> ไม่ค่อยขยันตรงนั้นนะคะย่าจ๋าก็เลยเอามากระชำใส่กระถางแล้วก็ให้เขาติดในกระถางเลย พอติดในกระถางเสร็จแล้วเราก็มาบำรุงเอาทีหลัง ส่วนมากชำสะระแหน่ทุกอย่างย่าจ๋าก็จะชำแบบนี้ แต่มีอีกวิธีพวกชำสะระแหน่ชำมิ้นท์อย่างเงี้ยค่ะเปปเปอร์มินต์ มันก็เอาไปแช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะพาทำแบบ แช่น้ำด้วยนะคะ ลองหลายๆวิธีว่าวิธีไหนที่จะดีที่สุดแล้วเราสะดวกที่สุด เราก็เลือกใช้วิธีนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องว่าให้มันตายตัว เพราะว่าบางครั้งเราไม่มีเวลาเนาะ ยิ่งคนทำสวนมาเยอะๆยิ่งไม่มีเวลา ที่จะมาชำ ถ้าเกิดทำเล็กๆน้อยๆแบบตามบ้านอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำได้ชำใส่น้ำใส่อะไรก็ แต่พวกชาวสวนที่เขาทำจริงๆจังๆส่วนมากเขาก็เอาจิ้มลงดินเลยค่ะ เหมือนย่าจ๋านี่แหละแต่ว่าย่าจ๋าก็ทดลองหลายๆหลายๆรูปแบบ แต่อันนี้ก็ทดลองหลายครั้งมันก็ได้ผลค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีที่ตายบ้าง มันไม่100%นี่เราก็มาพรวนดินขึ้นนะคะ เพราะตอนแรกย่าจ๋าต้องการความแน่นให้เขากระชับตรงโคนให้มันออกรากติดดีๆเนี่ย แต่ตอนนี้เขาติดแล้วย่าจ๋าก็จะใส่ปุ๋ยนี้เลยนะคะ เนี่ย ปุ๋ยหมักสูตรย่าจ๋านี่แหละค่ะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกสูตรย่าจ๋า นี่แหละ เราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ไป ใส่ไปให้เยอะๆเพราะว่าย่าจ๋าทำทุกอย่างใส่กระถางย่าจ๋าจะเผื่ออยู่แล้วค่ะย่าจ๋าจะไม่ใส่ดินเต็มเผื่อเติมปุ๋ยหมักแบบนี้แล้วค่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็จะเติมได้เรื่อยๆนะคะเติมให้เขากบไป เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเขาจะงามไหมถ้าไม่งามเราก็บำรุงใหม่อีกค่ะเพราะว่าปุ๋ยคอกอันเนี้ยย่าจ๋าก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะว่า มันเป็นปุ๋ยขี้วัวที่ลุงเขาหมักไว้นานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะหมักไว้นานแล้ว แล้วมันก็ตากแดดตากฝน มาแบบเป็นหลายปีค่ะมันก็ไม่รู้มันเสื่อมคุณภาพหรือเปล่าย่าจ๋าก็จะเอามาลองบำรุงดู นะคะก็ใส่ไปประมาณนี้เลยให้เขาโผล่ขึ้นมา ก็อย่างนี้ค่ะแล้วก็ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็เติมได้อีกนะคะ ถ้ามันไม่งามทีนี้เราก็ย้ายกระถาง แล้วเติมดินหมักล้วนๆเลยค่ะ ดินหมักปุ๋ยหมักล้วนๆเลยทีนี้ก็จะงามแน่นอนเดี๋ยวยายจ๋าจะมาทำให้ดูจนแบบงามแบบให้เห็นเลยนะคะสองกระถางเลยนะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรดน้ำก็ไปตั้ง กลางแดดได้เลยค่ะอันแบบเนี้ยแต่ตอนนี้มิ้นท์เปปเปอร์มินต์ยายจ๋ากระถางนี้มันไม่ได้อยู่กลางแดดโดยตรงนะคะยายจ๋าก็จะเอาไว้ในโรงเรือนคือเขาเพิ่ง ชำได้2 อาทิตย์นี้นะคะเขาติดตั้งตัวได้ดีแล้วยายจ๋าก็เลยเอาออกมาบำรุง ดูแล้วว่าตั้งตัวได้ดีแต่ตอนนี้คือตั้งกลางแดดได้แล้วค่ะอันนี้ก็เหมือนกันยายจ๋าพรวนดินขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ยพรวนดินขึ้นมาแล้วก็ดินเหมือนกันค่ะตอนแรกก็เป็นสภาพเหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้ว่าน่าจะติดค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า จะงามไหมนะคะเพราะว่าเขามีแห้งบ้าง ก็พรวนดินเสร็จ แล้วเราก็นี่เลยค่ะกบดินหมักเราลงไป กบดินหมักเราลงไปวันนี้ย่าจ๋าก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปนะคะแต่ว่า <laughs> คือไปใส่บาตรกลับมาแล้วก็มาเดินมองสวนผักเดินดูสวนผักแล้วก็เนี่ยถ้ามีเพี้ยมีอะไรแล้วก็ดู เป็นการ ทำสวนแบบเบาๆแต่ว่ามันก็เพลินดีนะคะแต่ว่าเนี่ยเริ่มมีเพี้ยเพลินแต่ว่าเราต้อง ถ้าเรารีบจะทำอย่างอื่นอ่ะมันก็มาทำแบบเมื่อก่อนย่าจ๋าปลูกผักในกระถางเล็กๆย่าจ๋ามานั่งตอนเช้านะคะนั่งมองทำนู่นทำนี่พรวนในกระถางบำรุงผักจะงามมากแต่ตอนนี้ย่าจ๋าคือทำหลายอย่างเสร็จปุ๊บย่าจ๋าก็เวลาจะน้อยลง เมื่อก่อนทำเล็กๆคือปลูกเพลินๆแต่ตอนนี้พอเราทำเยอะขึ้นทำขายทำเป็นเหมือนเป็นอาชีพเลยค่ะตอนเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ย่าจ๋าชะงักนะคะเป็นอาชีพเราก็จะเวลาน้อยลงเราก็จะไม่ค่อยได้มาบำรุงเท่าไหร่ นะคะก็ใส่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็ค่อยมาอัปเดตกันนะคะว่าเขาจะงามไหมนะคะ ก็พรวนๆให้เขาลงไปข้างล่างให้มันเจอรากนิดนึงก็ได้พรวนดิน พรวนให้ปุ๋ยเราลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าเขาไม่งามมากไปกว่านี้นะเดี๋ยวยายจ๋าก็จะมีอันอื่นมาบำรุงเพิ่ม ทีนี้ก็ลดฮอร์โมนนมฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ได้เลยค่ะ พรวนไปอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ได้เลยโอเคแล้ว อันนี้ก็ พรวนๆหน่อยก็ได้ พรวนๆให้เขาลงไป รากเขาจะได้กินปุ๋ยทันทีได้เลย เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะเอาพวกฮอร์โมน ไข่ ฮอร์โมนนมสด มาลด ผสมลดเลยนะคะ ตอนนี้ลดเลย แล้วเราจะมาอัปเดตกันนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะพาไปทำดูอีกวิธีหนึ่ง วันนี้ย่าจ๋าว่าจะทำอยู่ค่ะ เดี๋ยวมันจะ ไม่งามซะก่อน อันนี้ก็เดี๋ยวเอาฮอร์โมนมาลดนะคะ เนี่ยค่ะ ฮอร์โมนไข่ย่าจ๋า แต่ย่าจ๋าก็จะเอาใส่ในบัวนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะเล็กน้อยๆก็พอ ฮอร์โมนไข่นะคะ อันนี้ฮอร์โมนไข่อย่างเดียว เนี่ยหน่อยเดียวค่ะ หน่อยเดียว ครึ่งฝา ครึ่งฝานะคะเนี่ย ครึ่งฝา ลดทีละน้อยๆค่ะ เพราะว่าย่าจ๋าหมักไว้นาน มันจะเข้มข้น เราต้องค่อยๆลด ถ้าลดเยอะเดี๋ยวมันใบไหม้นะคะ เดี๋ยวผักเราไม่รอด ค่อยๆลดค่ะ ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ลดให้ทั่วเลย สองกระถางเลยนะคะ บำรุง ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ การบำรุงเป็ปเปอร์มินต์ของเรานะคะ อันนี้ก็คือบำรุงเป็ปเปอร์มินต์สองกระถางนี่นะคะ สองกระถางนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ว่ามันจะงามไหม ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบการบำรุง เป็ปเปอร์มินต์ของย่าจ๋า ก็ บำรุงต้นเป็ปเปอร์มินต์ที่เราปักชำไว้ติดรากแล้ว ให้มัน งาม โตงามขึ้นมา แล้วก็ ไปแตกพุ่มแตกกอได้ดี ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ย่าจ๋าด้วยนะคะ ย่าจ๋าพาปลูกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ